วันนี้จะมาให้สี่แนวทางสร้างกำลังใจให้ตนเองนะคะ ในสภาวะโควิดแบบนี้ที่ทุกคนแบบกำลังงึมเหงาเศร้าสร้อยน่าเบื่อมากเลยนะคะ แนวทางที่หนึ่งก็คือนะคะ คิดถึงตัวเองให้น้อยลงนะคะ คิดถึงคนอื่นให้มากขึ้นนะ วิธีการที่จะสร้างกำลังใจให้ตัวเองทำไมอ่ะ เพราะว่าเวลาที่เราแบบ ซึมเศร้าซึมเศร้าเหงาหงอยอ่ะมันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ที่คือเวลาเรามีความเครียดความกังวลไงว่า เอ๊ะเราจะหาเงินจากไหน เราจะเอาเงินที่ไหนผ่อนรถ เราจะเอาที่ไหนกินจ่ายค่าบ้าน คือมันเป็นการที่เราแบบโฟกัสตัวเองอะค่ะมาก ไม่พี่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ตัวเองโฟกัสตัวเองนะ เราโฟกัสที่ตัวเองอะค่ะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว มันก็เป็นธรรมดาเราต้องโฟกัสตัวเองอ่าแต่ว่าเอ่อเราจะทำยังไงที่คือถ้าเราโฟกัสตัวเองมากไปมันทำให้เราเป็นทุกข์อะค่ะ เพราะเรามันมันมัวแต่เห็นปัญหาตัวเองไง บางทีอะให้เราต้องเหมือนกับว่ามองคนอื่นบ้าง มองคนอื่นว่าเฮ้ยคนอื่นเขาก็ลำบากนะ ดูในข่าวดูแบบเอ้ยคนอื่นที่เขาต้องไปกางมุ้งอยู่แบบ ริมถนนเขาไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านค่าอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ยังแบบต่อสู้อยู่ การที่มองดูความทุกข์ของคนอื่นเพื่อเปรียบเทียบกับตัวเอง เพื่อทำให้เรามีกำลังใจนะ ไม่ใช่ไปเปรียบแบบเพื่อดูว่าเขาด้อยกว่าไม่ใช่ แต่คือดูให้เรามีกำลังใจว่า คนอื่นเขาก็ยังสู้ได้ เราก็ต้องผ่านมาได้นะคะ มันเป็นหนึ่งในวิธีที่เราจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะนะข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองนะคะก็คือมองด้านดีๆบ้างนะคะ ก็คือว่าถ้าเราเป็นทุกข์เนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ สมองวันไหนที่เหมือนว่าเราเราเจอความทุกข์อ่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีรู้ป่ะ เพราะว่ามันทำให้สมองเราได้ทำงานมากขึ้น ถ้าเรามีความสุขอะค่ะ เราจะใช้หัวใจเราจะ enjoy ใช่ป่ะ เราจะ enjoy โอ้แบบเวลาแน่นอนเหมือนตอนพี่ขจีมีความสุขอะค่ะ พี่ขจีก็ไม่เคย ไม่เคยคิดอยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มนะ เพราะว่าแบบขายคอร์สก็ขายได้ใช่ไหมคะ จะเล่าให้ฟังว่าเดือนมีนาคมอะเป็นเดือนที่พี่มีความสุขมากๆเลยจำได้เลยว่าซื้อลำโพงนั่งร้องคาราโอเกะแบบไม่รู้ว่าไอ้โควิดระลอกสามมันกำลังจะมาในเดือนเมษาเหมือนเราไม่รู้อนาคต แล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบประมาทมาก เรามีเงินเราก็ใช้เงินเรา เรามีแต่ความสุขไง เออ พอเดือนเมษาค่ะ พี่จำได้เลยว่าพี่อ่ะเดือนเมษาที่ผ่านมาพี่อ่ะสั่งซื้อโซฟา เออ ซื้อเก้าอี้โซฟาแพงมาก แพงมากๆเลยแหละแบบครึ่งแสนน่ะ เออ โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ จน เนี่ยเดือนเมษาปุ๊บไม่มีนักเรียนมาเรียนเลยค่ะ ครึ่งเดือนไม่มีคนทักทุกอย่างหยุดนิ่ง ลูกค้าที่จะจ้างเอ่อเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวก็หยุดนิ่ง ทุกอย่างหยุดนิ่งหมด ตัวเราเองก็หยุดนิ่ง เพื่อนก็ไม่โทรหาเรา เราก็ไม่โทรหาเพื่อนทุกคนเหมือนอยู่ในรู ทุกคนงงอะค่ะ เหมือนโควิด attack อะมันส่งผลกระทบต่อทุกคน มันทำให้พี่ขจีแบบเจอทุกอย่างจังๆเลยอะรู้สึกว่ากูไม่น่าเลย กูไม่น่าซื้อโซฟาเลย กูไม่น่าใช้เงินเยอะ คือมันมันเหมือนเจอความทุกข์อะไรแบบเข้ามาเยอะมากอะค่ะ แบบพี่ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์นี้กับตัวเองอะเออ แล้วมันก็เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่ fail มาก เดือนเมษาเป็นเดือนที่พี่ fail มากนะคะ จนพี่ก็บอกกับแฟนเนี่ยเป็นตามข้อนี้เลย พี่คิดถึงแต่ตัวเอง มองแต่ในด้านลบๆ พอด้านลบปุ๊บ แล้วเราอะจินตนาการไปเยอะ เราจินตนาการว่า เฮ้ย เราจะเอาเงินที่ไหนผ่อนรถวะ อ่ะพี่โชคดีหน่อย พี่ไม่ต้องผ่อนบ้าน แต่ว่าพี่ก็เครียดเรื่องอื่นว่า เฮ้ย จะเอาเงินที่ไหนกิน จะเอาเงินที่ไหนจ่ายน้อง จ่ายลูกน้องเงี้ยค่ะ จะเอาแบบจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เฮ้ย เราจะอยู่ได้ยังไง อยู่ได้กี่เดือน พอมันจินตนาการมาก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 มันเป็นทุกข์ค่ะ มันเป็นทุกข์ มันไม่สบายใจ มันแบบ มันมีแต่ความบีบคั้นนะมันเครียดเครียดเครียดไปหมดนะคะ จนเออแฟนพี่ก็บอกว่าใจเย็นๆ เดี๋ยวหลังสงกรานต์อ่ะ มันต้องดีขึ้น เพราะว่าคนน่ะยังไงก็ต้องออกมาหางานทำ คนยังไงก็ต้องต้องขยับอะค่ะ คือมันจะไม่อยู่อย่างนั้นตลอดไป แต่พี่อะพี่บอกเลยนะว่าพี่เป็นคนที่รับต่อความทุกข์ได้ต่ำ พี่เป็นคนอดทนน้อยนะ พี่ทุกคนอาจจะเห็นพี่ว่าแบบพี่ขจีดูเก่ง ดูประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย จริงๆอะพี่เป็นคนที่ endurance คืออดทนต่อความยากลำบากได้น้อยอะถามแม่ดูสิ พี่พี่จะเป็นทุกข์ได้ง่ายมาก พี่จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบคอยคุยคอยปรับทุกข์กันตลอดอะพี่นั่นคือพี่ก็เป็นคนที่ต้องการกำลังใจเหมือนกันในบางครั้งนะ เห็นว่าบางทีพี่ให้กำลังใจคนอื่นใช่ไหมคะ แต่จริงๆอะพี่ต้องการเยอะนะคะ นั่นแหละ ทีนี้ก็เลยก็เลยเป็นทุกข์อะทีนี้พอเราอดทนอย่างที่แฟนว่ามันก็ดีขึ้นจริงๆนะคะ หลังสงกรานต์มันก็ดีขึ้น แล้วก็ไปปลายเดือนมันก็เงียบอีกอะแต่ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าพี่ต้องเก็บเงิน พี่จะไม่ใช้เงินห้าหมื่นแสนหนึ่งแบบโอ้โหจ่ายแบบ พี่เป็นคนกล้าจ่ายอะราศีมังกรนี่กล้าซื้อจริงๆนะ เป็นคนแบบ เป็นคนอย่างนี้คือมีเงินเยอะใช้เยอะ มีเงินน้อยก็ใช้น้อย มีน้อยใช้ได้นะ พี่อยู่ได้ เพราะพี่เคยจนมาก่อน พี่ลำบากมาก่อนนะคะ อืม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพี่อะอยู่ได้ แต่พี่แค่เป็นคนติดนิสัยมือเติบ คือมีเยอะใช้เยอะ มีน้อยก็ใช้น้อยนะคะ โอเค นั่นแหละ อ่ะ กลับมาก็คือมองในด้านดีๆใช่ป่ะ วันที่เป็นทุกข์สมองเราจะได้ทำงานนะคะ บางอย่างสิ้นสุดไปมันจะมีบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่เพิ่มเข้ามา อย่างตอนนี้เลยถ้าเราตกงานอ่ะมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ขายออนไลน์ไหมนะคะ ลองดูนะ มันจะมีเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ให้นะคะ มีคนที่เขาสอนยิง ad อะฟรี ยิงฟรีนะ สอนสอนแบบสอนเก่งด้วยไม่ได้กักนะคะ พี่จะทิ้งลิงก์ให้อาจารย์ณัฐวุฒินะคะ พี่ก็จะเรียนทุกวัน คือพี่กับน้องสาวอะจะพยายามแบบเรียนวันละหนึ่ง อี พี อาจารย์สอนไม่นานนะคะ สอน ยี่สิบ นาทีมั่ง สิบ นาทีมั่งเนี่ยเป็นทริคสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูได้บางทีคือเราอย่าเอาแต่ดูซีรีส์ เราพยายามพัฒนาความรู้เรื่อยๆนะคะ ในตอนนี้ เพราะอะไรที่ทำได้ก็พยายามทำนะคะ เพราะว่ามัน ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะเนาะอืม นะถ้าละหรือหรืออย่างบางคนเจอเรื่องร้ายๆเช่นประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ย การประสบอุบัติเหตุมันเป็นเรื่องดีนะเพราะอะไร เพราะว่ามันทำให้เราอ่ะเอ่อระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะบางทีอ่ะในคุณเคยได้ยินสถิติเอ่อยี่สิบต่อหนึ่ง ยี่สิบเก้าต่อหนึ่งไหมว่าคนเราอะค่ะเวลาที่จะเกิดอุบัติเหตุอะมันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะ โลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะนะในทางพุทธเขาก็บอกไว้ไม่มีอะไรบังเอิญการที่เราประสบเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราประมาท จะรู้ตัวจะพลาดพลั้งจะพลั้งเผลอไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ประกอบด้วยสติอะไรก็ตามอ่ะเราจะต้องทำสิ่งนั้นนะไม่ต่ำกว่ายี่สิบเก้าครั้งมันถึงจะปั้งชนหนึ่งครั้งอันนี้จริง อันนี้จริงนะแต่ถ้าคนคุณสังเกตดิถ้าคนที่ขับรถด้วยความระมัดระวังขับแบบเออมีสติเอ้ยจะขับละจะสตาร์ทมอไซค์จะสตาร์ทรถยนต์คือมองซ้ายมองขวาช้าลงหน่อยอ่ะแยกดูค่อยๆดูอ่ะเฮ้ยรถมันเร็วมาอ่ะกูหลบก่อน ถ้าแบบเราทำอย่างนั้นนะคะจนเป็นอาจินอ่ะทำจนเป็นนิสัยอ่ะโอกาสที่อุบัติเหตุมันจะเจอเราค่ะน้อยน้อยมากน้อยมากจริงๆนะคะนะแต่เชื่อดิคนที่ส่วนใหญ่อะรถชนรถคว่ำเนี่ยอย่าง เอ่อในซอยพี่อะค่ะมันจะมีกระบะซิ่งอะนะวัยรุ่นสร้างตัวอ่ะกระบะซิ่งอะไปไปหงายมาไม่ใช่คว่ำไปหงายเลยเออตกสะพานเงี้ยพี่ไม่แปลกใจ นะพี่บอกเลยว่าจีไม่จีไม่แปลกใจที่ทำไมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าในซอยก็ขับเสียงดังมากนะคะเสียงดังมากๆแล้วก็แบบเออ เบิ้ลเครื่องเสียงดังคือเป็นก่อมลพิษให้กับเขาอะไรในหมู่บ้านนะในชุมชนนะคะพอวันนึงเขาไปประสบอุบัติเหตุมาก็ลงข่าวด้วยนะจอสอร้อยด้วยนะพี่ก็ ใจก็อยากใจก็สมน้ำหน้าพูดตรงนะแต่ก็ไม่ไม่แปลกใจที่เกิดขึ้นอย่างนี้เพราะว่าด้วยนิสัยที่เขาปฏิบัติในการขับขี่หรือว่าการที่ตัวเองแบบเป็นมลภาวะต่อชุมชนอะไรเงี้ยมันไม่แปลกใจนะที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะคะเนาะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นการเกิดอุบัติเหตุนะมันก็เป็นข้อดีที่จะทำให้เราเรามาระวังมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกแค่ว่าจงขอบคุณเหตุการณ์ร้ายๆที่เข้ามานะคะเพราะว่ามันทำให้เราอ่ะ เอ่อมีสติแล้วก็มองด้านดีของชีวิตมากขึ้นเรามาระวังดีกว่าในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะมันทำให้เราต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมามากขึ้นนะคะต่อมาข้อที่สามเลยนะคะเทคนิคข้อที่สามนะก็คือผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปคืออะไรนะคะก็คือ ทุกสิ่งในโลกอ่ะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรืออะไรก็ตามอย่างจีอ่ะจีเป็นทุกข์ที่จีมีช่วงเวลาหนึ่งที่จีหาเงินไม่ได้เอ่อไม่มีคนจ้างงานหรือว่าลูกค้าที่จ้างก็ยกเลิกไปหรือว่าพลาดหวังจากสิ่งที่รักที่หวังอะไรก็ตามพลัดพรากจากสิ่งที่หวังมันเป็นทุกข์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จีก็พยายามบอกตัวเองแม่แม่จะคอยสอนนะคะว่าเฮ้ยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแม่จะคอยบอกอย่างเงี้ยตลอดนะคะเพราะซึ่งก็รู้สึกว่าเออมันก็จริงนะ แบบผ่านคือแต่ว่าตอนที่เราเป็นทุกข์อะด้วยความที่เรายังเด็กอะค่ะเราก็จะชอบจมกับมัน deep อะ deep ดำดิ่งกับมันอะไปเยอะจีนะชอบดำดิ่งกับมันไปเยอะชอบแบบคิดมากคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพอเวลาผ่านมาได้แล้วอะก็จะได้ได้บทเรียนกับมันจริงว่าเออทุกสิ่งมันผ่านมาแล้วมันผ่านไปจริงๆนะมันไม่มีอะไรที่ความทุกข์มันไม่ได้อยู่กับเรานานแล้วความสุขก็ไม่ได้อยู่กับเรานานเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องจมกับมันเพราะว่าอย่างที่บอกอะอย่างช่วงเมษายนอย่างที่บอกอะไม่มีลูกค้ามาเลยไม่มีคนติดต่องานมาเลยอย่างเงี้ย แต่มันจะไม่เป็นตลอดไปเพราะหลังสงกรานต์อะพอคนรู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นหวังความหวังจากรัฐบาลแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นทุกคนก็ต้องดิ้น เพราะว่าประเทศเนี้ยเราอยู่ด้วยกันพึ่งตนเองอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องขยับขยายทำอะไรอย่างร้านอาหารลูกศิษย์จีเป็นร้านอาหารเนี่ยเขาก็ หางานทำมากขึ้นอย่างลูกศิษย์จีเป็นเจ้าของสถาบันสอนคณิตศาสตร์เป็นเจ้าของเลยนะเขาสอนแมทแมทคณิตอะให้กับเด็กๆอะสถาบันเขาโดนปิดอย่างเงี้ยสอนไม่ได้สอนออนไลน์ก็ยอดไม่มาเขาก็ยังมาวิ่งงานผู้แทนมาเป็นเซลล์ทุกคนพยายามหมดอย่างจีก็ยิง ad เพิ่มขึ้นจีทำอะไรเพิ่มขึ้นรู้ไหมคะว่าจีสมัครงานด้วยนะจีก็ไปสมัครงานเหมือนกันสมัครงานกับแบบยูทูบเบอร์ชื่อดังหรืออินฟลูเอนเซอร์ดังๆคนที่แบบผู้ติดตามหลักล้านอะพี่ขจีรู้สึกว่าอยากไปทำงานด้วยอยากเราเลือกเลือกเขาแต่เขาเลือกเราไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเออมันต้องดูจังหวะเวลาที่ประจวบเหมาะเงี้ยค่ะจีก็ล่อนใบสมัครตัวเองเหมือนกันเสนอโปรไฟล์ตัวเองให้เขาดูว่าโอเคเราทำยูทูบเบอร์แบบนี้นะเรามีผู้ติดตามเท่านี้นะเราสนใจอยากทำงานกับคุณนะเราเก่งในด้านนี้ทักษะของเราจะช่วยในธุรกิจของคุณได้นะถ้าสนใจคุณติดต่อกลับมาได้เหมือนเป็นการไปเสนอขายตัวเองอะอะ ถ้าพูดภาษาหยาบๆก็คือไปเร่ขายก็ได้ก็ใช่อ่ะก็เร่ขายจริงๆก็คือมันเราไม่ปิดโอกาสให้ตัวเองไงคะเพราะว่าถ้าเรานั่งเฉยๆอ่ะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนเขาจะเห็นเราถูกปะแต่ถ้าเราเสนอตัวเองออกไปมันก็เป็นการโอเพนให้โอกาสเข้ามาเออว่าโอเคฉัน standby อยู่ตรงนี้นะ เอ่อถ้าคุณอยากจะจ้างคุณจ้างได้นะอะไรอย่างนี้นะคะนะประมาณนี้เป็นต้นคือมันเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้ววันนึงอ่ะ ใครจะไปรู้ถ้าช่วงหนึ่งที่จีอาจจะตกแบบตกสุดๆเลยอะค่ะอาจจะมีคนมาจ้างงานจีก็ได้ไงถูกไหมเพราะฉะนั้นจงเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะให้กำลังใจตัวเองนะให้กำลังใจตัวเองยังไงในในช่วงโควิดนี่นะที่เราฝ่าวิกฤตใช่ปะก็คือว่าเราต้องอย่าลืมว่า กว่าที่เราจะมาถึงทุกวันนี้ค่ะเราผ่านมาตั้งเท่าไหร่แล้วใช่ไหมเราผ่านมาเยอะหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วใช่ไหมโทน หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วเราต้องเราทุกคนน่ะมันไม่มีอะไรที่ตกที่สุดหรอกเราจะต้องมีช่วงที่ สภาวะไม่มีเงินไม่มีตังจ่ายบัตรเครดิตไม่มีเงินเติมน้ำมันไม่มีตังจะจ่ายค่ารถงวดนี้เราจะไงมันทุกคนผ่านช่วงแบบนี้หมดค่ะไม่มีเงินค่านมลูกหรือว่ามันเจอภาวะบีบคั้นน่ะอย่างที่บอกข้อก่อนหน้านี้เลยว่าพอเวลาเราเจอภาวะบีบคั้นนะคะมันจะ สะท้อนเขาเรียกอะไรให้เราอะต้องหาทางออกอะมันจะบีบให้เราต้องคิดมากขึ้นจากที่เราเคยแบบสบายๆมันไม่ได้แล้วแปลว่าเราพยายามไม่พอมันอาจจะหย่อนยานไปดังนั้นเราจะต้องขึงให้มันตึงเราต้องแบบ โฟกัสมันมากขึ้นหาทางออกมากขึ้นเฮ้ยอะไรที่เราจะทำได้อีกไงอย่างที่จีบอกอะว่า เอ้ยจีจะไปสมัครงานเป็นลูกลูกน้องเขาลูกจ้างเขานี่แหละอยากเออจะทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากไปเป็นผู้ช่วยเขายูทูบเบอร์หลักล้านหรือว่า เอ่อไปแบบไปเป็นวิทยากรในองค์กรของหลายๆธุรกิจใหญ่ๆเงี้ยเราเสนอตัวเองเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะนะมันก็ต้องเขาเลยหาทางออกให้ตัวเองอะถ้าเราแบบอยู่เฉยๆอะไม่มีทางนะคะเนาะนั่นแหละข้อสี่ก็คือให้กำลังใจตัวเองผ่านวิกฤตมาเท่าไหร่แล้วเราสักวันหนึ่งเราก็ต้องผ่านไปได้เหมือนกันนะคะคิดอย่างเงี้ยคิดในแง่ดีตลอดเวลานะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเราทุกคนน่ะเรามีความสามารถมากกว่าที่เราคิดนะบางทีเราอยู่กับตัวเองเราจมอ่ะเราดูซีรีส์เรามัวแต่เอาใจส่งออกนอกใช่ป่ะแต่จริงๆเราไม่รู้ตัวหรอกว่าจริงๆอ่ะเราอะทำได้ล้านสิ่งเลยนะคะในโลกเนี้ยเราอย่าดูถูกความสามารถตัวเองนะให้เราเพิ่มขีดความพยายามเรียนรู้เรียนรู้มากขึ้นนะจากวันนี้จนกว่าวันที่เราจะตายอ่ะเรายังเรียนรู้ ทุกสิ่งต่างๆได้อีกมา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 กเลยนะคะโอเค